ผมแบงค์ชยนนท์รักการจนันท์ กว่า 20 ปีที่ผ่านมา ผมใช้ประสบการณ์ด้านการลงทุนของผม สื่อสารสิ่งที่ดีที่สุดให้กับนักลงทุน วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์คนในแวดวงกองทุนชั้นนำเพื่อหากองทุนลดหย่อนภาษีที่ดีที่สุด ในรายการเจาะพอร์ตกองทุนภาษี by Mr. Messenger ตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวได้อย่างค่อนข้างดีในปีที่ผ่านมา ท่ามกลางปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์ เงินเฟ้อ และกระแส AI การกระจายเงินลงทุนระยะยาว โดยเฉพาะเป้าหมายเกษียณ ผ่านกองทุนลดหย่อนภาษี RMF ไปยังสินทรัพย์ที่ให้ความมั่นคง และสร้างผลตอบแทนสม่ำเสมอ เพื่อลดความกังวลจากความไม่แน่นอนของตลาด ถือเป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญในจังหวะเวลาแบบนี้ กองทุน LHGIGORMF จากบลจ. Land and House ที่มีนโยบายกระจายการลงทุนไปสู่ตราสารหนี้สหรัฐ และยุโรป ผ่านกองทุนหลัก Man Global Investment Grade Opportunities เป็นหนึ่งในกองทุนที่มีผลตอบแทนย้อนหลังโดดเด่น และได้รับรางวัล Morningstar 5 ดาว วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณณัฐพล คำวงศา ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกลยุทธ์ผลิตภัณฑ์การลงทุน บลจ. Land and House จำกัด ที่จะมาเปิดมุมมองและกลยุทธ์การลงทุนในช่วงโค้งสุดท้ายของปี 2568 พร้อมเจาะลึกกองทุนลดหย่อนภาษีที่น่าสนใจในรายการเจาะพอร์ตกองทุนภาษี by Mr. Messenger มุมมองช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ยันไปถึงปีหน้าเลยกลยุทธ์และก็โอกาสการลงทุนของตลาดทั้งโลกเนี่ยบลจ. LH Fund มองยังไงบ้างครับ
คืออย่างนี้ครับแบงค์เรามองว่าทั้งเศรษฐกิจโลกนะครับทั้งตราสารหนี้แล้วก็ตราสารทุนหุ้นโลกเนี่ยเรามองว่ายังไปได้ดีนะ
อือฮึ ครับ
หุ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราดูหุ้นโลก 70% ของโครงสร้าง MSCI World มันเป็นสหรัฐอเมริกา
ครับ
แล้วก็มีผลประกอบการที่ดีแนวโน้มเติบโตได้ดีดังนั้นเรามองว่าหุ้นโลกโดยรวมไปต่อส่วนตราสารหนี้ถ้าเกิดเรามองตราสารหนี้มันมีเปรียบเทียบระหว่างตราสารหนี้ไทย
อืม อือฮึ
กับตราสารหนี้โลกปรากฏว่ายิวของไทยค่อนข้างจะแฟลตนิดนึงหรือแบนๆแต่เรามองไปหาโอกาสที่เป็นตราสารหนี้โลกเอาแค่พันธบัตรรัฐบาลก่อนก็ประมาณ
อือฮึ
4% up ทำให้ตราสารหนี้โลกไม่ว่าจะเป็นอเมริกายุโรปตอนนี้ดูน่าสนใจเรามีมุมมองเชิงบวกทั้งหุ้นโลกแล้วก็ตราสารหนี้โลกทั้งคู่ครับ
ครับ อือฮึ ครับผมมีความกังวลเรื่องประเด็นสงครามการค้าว่าจะกลับมาอีกทีไหมครับเราเห็นภาพทรัมป์กับสีจิ้นผิงจับมือกันแต่หลายฝ่ายก็ยังบอกว่าก็ชั่วคราวหรือเปล่าเพราะตัว Truth Social ก็อยู่ในมือของเขาพร้อมที่จะกลับมาตลอดทางบลจ. LH มองมุมมองอย่างนี้ยังไงครับ
เรามองว่าประเด็นความขัดแย้งตรงนี้ ไม่มีทางหายไปเรามองว่ายังอยู่แต่ว่าเราก็ยัง
อืม
stay invest เพราะว่าเราใช้วิธี
ครับ
shift การลงทุนไปหาธีมที่มัน specific หรือการที่ได้รับผลกระทบจากหุ้นที่ได้รับสงครามการค้าน้อยลง
อืม อืม
หุ้นเทคโนโลยี หุ้น cloud
อือฮึ
หุ้น AI หรือตราสารหนี้ที่เป็นการกระจาย
ครับ
ที่ไม่ได้เป็นการค้าระหว่างการส่งสินค้าแต่ shift ไปทางบริการมากขึ้น
อือฮึ ครับ
พวกนั้นจะมีรายได้ที่มันเสถียรกว่าครับ
อือฮึครับผมถ้าบอกอย่างนี้ก็ผมคิดว่าปีนี้เป็นปีที่หลายๆคนถ้ายัง stay invest อยู่น่าจะ enjoy กับ equity market ที่วิ่งขึ้นมาแทบจะทุกตลาดเลยอาจจะเว้นแค่ตลาดหุ้นไทยเท่านั้นตอนนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้ายของกองทุนลดหย่อนภาษีด้วยถ้านักลงทุนบอกว่ามีหุ้นมี equity อยู่ในสัดส่วนที่เยอะอยู่แล้วทางเลือกของเขาถ้า LH จะแนะนำพี่การ์ดแนะนำยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับพี่แบงค์คือเรามองว่าหุ้นน่ะดีอยู่แล้วแล้วเราก็แนะนำให้ลงทุนในหุ้นต่อเนื่องไปแต่ยังไงก็ตามมันก็ต้องมีกองหลัง
อืมอืม อือฮึ
ตราสารหนี้เป็นกองหลังชั้นดีปกติเราคุยกัน
ครับ
60-40 ซึ่งก็เป็นภาพหลวมๆที่เราแนะนำพอร์ตใช่ไหมครับ
ครับ อือฮึ
60% เนี่ยเป็นหุ้นก็ได้อีก 40% เนี่ยต้องเป็นตราสารหนี้
ครับ
ตราสารหนี้เราจะมีเป็น MBS เป็น Treasury เป็น High Yield มันมีเยอะแยะไปหมดเลยแต่สิ่งที่ตรงประเด็นที่สุดเลยคือหุ้นกู้เอกชนทั่วโลก
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้เราเห็นยิวค่อนข้างสูงเราฝากเงินในไทยเราซื้อพันธบัตรรัฐบาลไทยยิวค่อนข้างต่ำ
ครับ
1ต้นๆ
อืมอืม
แต่พอเรามองไปที่พันธบัตรรัฐบาลอังกฤษ
อือฮึ
Treasury Bond ของอังกฤษUK Gilt
อือฮึ
ขึ้นมาเป็น 4.5 นะครับพอเป็นอเมริกา
ครับ
4.3 แม้จะลงมาเลยก็ยัง
อือฮึ
4% อยู่
อือฮึ
ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนี่คือ risk free asset
อือฮึ
risk free จากเรื่อง default ใช่ไหมครับไม่ใช่ risk free ของเรื่องราคาแต่ว่ามันยังมียิวที่สูง
อืมครับผม อือฮึ อืม
แต่เรากำลังมองหาอะไรที่มันสูงไปกว่านั้น
อืม
เราอยากได้ 5% 6% ขึ้นมาเรารับความเสี่ยงเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยมันมี MBS หุ้นกู้ที่เอาอสังหาริมทรัพย์มัดรวมกันเรามีหุ้นกู้เอกชน
ครับ อืม
หุ้นกู้เอกชนขยับยิวขึ้นมาเป็น 5% 6% โดยที่เป็น
อืมอืมอืม
investment grade
อืม
นะครับ Triple A Triple B
อือฮึ
แต่พอเราขยับขึ้นเป็น high yield ขึ้นไปเป็น 7-8 นักลงทุนเริ่มเสี่ยวละ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
มันจะมีความเสี่ยงเรื่อง default
ครับ
อะไรที่มันค่อนข้างสมดุลจะอยู่ระหว่าง Treasury กับ High Yield ซึ่งก็คือ Investment Grade ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองบวกอย่างมากในปีหน้าครับ
ครับผมเพราะฉะนั้นกองทุนที่แนะนำทางบลจ. LH Fund มองแนะนำกองไหนครับถ้าสมมุติว่าลงทุนเป็นกองทุนลดหย่อนภาษีครับ
คือตอนนี้นอกจากกองทุนที่เป็นหุ้นกองทุนที่เป็นตราสารหนี้แล้วเรามีกองทุนตราสารหนี้ทั่วโลก
อืม ครับ
ที่เน้นหุ้นกู้เอกชนทั่วโลกนะครับชื่อว่า
อือฮึ
LH Gigo นะครับบางคนจะเรียกไกโกก็ได้ครับแบงค์บางคนจะเรียกจิโกก็ได้
อ่าฮะ
LH GIGO
อ่าฮะ
อ่านว่ากิโก้แล้วกันครับซึ่งได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีได้เป็น
ครับผม
RMF
อือฮึ
ก็ลงทุนแบบตรงประเด็นเป็น feeder fund ครับลงทุนใน
ครับ
Master Fund กองเดียวชื่อว่า
อือฮึ
Man Financial Global Investment Grade Opportunity ฟีเจอร์กองตรงประเด็นนะครับลงทุน 80% ของพอร์ต
อืม
เป็นอย่างน้อยใน Investment Grade ทั่วโลก
อือฮึ
นะครับ Barclays Bank Coventry Bank แบงก์ต่างๆในอเมริกาในยุโรปในเยอรมัน
อืม
บริษัทพลังงานบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่ได้รับการจัดอันดับว่าเป็น investment grade นะครับก็คือ
ครับ
Triple B ขึ้นไปอันนี้เราไม่มีท่ายากเราไม่มีว่าเป็น MBS ABS แล้วก็อะไรอะไรอีกหลายหลาย S ซึ่งมันมัดรวมกัน
อือฮึ
แต่อันนี้คือเป็น
ครับ
IG อย่างเดียว
อืมอืม
อย่างไรก็ตามครับอีก 20%ครับพี่แบงค์มันจะมี High Yield อยู่
ครับ อืม
ซึ่งเราจะ cap ไว้ที่ไม่เกิน 20%พอร์ต
ครับ
แต่เราจะลงทุนตรงผ่าน Man Financial Global Investment Grade ครับ
อือฮึครับผม track record ของกองทุนนี้เป็นยังไงบ้างครับขอดู track record หน่อยทำไมบลจ LH Fund ถึงหยิบกองนี้มาทั้งๆที่กองตราสารหนี้ทั้งโลกก็มีเยอะแยะมากมาย
เป็นโอกาสดีที่ได้เข้ามาคุยกับพี่แบงค์นะครับ เพราะว่าแอบตามอยู่ว่าตอนนี้ก็เราก็มีกองทุนที่ทางพี่แบงค์ก็ชอบอยู่เนาะอย่างวันนี้อยากจะมาขายของพี่แบงค์ว่า
ครับ อืม
คือเวลาเราพูดถึงกองทุนตราสารหนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น นึกถึงเพื่อนๆแล้วกันที่แบบเป็น
อือฮึ
king อย่างเช่น PIMCO นะครับอย่างเช่น
ใช่
JP Morgan ซึ่งมันจะมี performance ที่ reliable นะครับสม่ำเสมออยู่แล้ว
อือฮึ
แต่สิ่งที่เราแตกต่างคือเราเป็นพอร์ตแบบ benchmark agnostic ครับเดี๋ยวผมแปลให้ก็คือว่าเป็นการจัดพอร์ตแบบไม่ขึ้นอยู่กับดัชนี
อือฮึ อ่าอือฮึ
ถ้าแบงก์เป็น Fund Manager แบบ Magnificent Seven ก็ต้องตาม Microsoft 15% Nvidia 14 ตามไปเลย
อ่าใช่
ถ้าเป็นบอลก็เหมือนกันครับสิ่งที่
อือฮึ
Fund Manager บอลซึ่งไม่ได้บอกว่าไม่ดี แต่ว่าเป็นลักษณะคือจะต้องเกาะ benchmark
อือฮึ
แต่กองของ Man Financial จะ benchmark agnostic คือตัดพวก Big Cap ออกไปเลย
อืม
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดัชนีขึ้นอยู่กับ
อืม
process ว่า investment process เป็นไปตามที่ต้องการหรือเปล่า
ซึ่งการตัดตัว Big Cap และไม่ตามดัชนีนี่ข้อดีของมันคืออะไร
ข้อดีคือ yield ครับเพราะเราเห็นแล้วว่าอย่างที่เมื่อกี้ผมให้ภาพไปเนาะตอนนี้
อือฮึ อือฮึ
yield มัน 4%ถ้าเกิดเป็น
ครับ
yield ของตราสารหนี้ทั่วโลก investment grade มัน
อือฮึ
5 แต่ yield ของพอร์ตของกองเนี้ยครับ Man Investment Grade เนี่ยขึ้นมาเป็น 6.5 ครับโดยที่มันจะมี
อ๋ออือฮึ
yield ที่สูงขึ้น เราบอกว่า yield ลงเรื่อยๆ
อือฮึ
เรากำลังเห็น yield ที่แคบ
ครับ
spread ที่แคบ แต่มันมี opportunity อยู่
อือฮึ
แต่เราต้องลงเข้าไปที่ขนาด mid cap small cap
ครับ
สิ่งที่ผู้จัดการลงทุนของกองเนี่ยครับชื่อคุณโจนาธานกอแลนครับแบงก์ก็คือว่าเขาจะไปการเลือกหุ้นแบบ bottom up ครับ
อือฮึ
bottom up ก็คือเข้าไปดูว่าบริษัทมีการ เรียกเก็บเงินได้ดีไหม โดยที่การดู fundamental ของตราสารหนี้ cash flow ดีหรือเปล่า business มีความ stable ไหมถ้าเราดูหุ้น
อืม
growth อย่างเช่นพวกเราดูสาย growth สาย momentum ใช่ไหมครับ
อือฮึ
earning support หรือเปล่า
อ่าใช่
PE แพงไหม แต่ของเขาจะไปดูว่าความสามารถในการจ่ายเงิน
อ่า
ดู business model ดู bottom up สุดท้ายแล้วดู
อือฮึ
yield เทียบกับอุตสาหกรรม yield ของธนาคารบางตัว ยกตัวอย่างธนาคารเยอรมัน yield อาจจะแค่ 5%กองนี้ก็จะมาหาว่า
ครับ
yield 5%เนี่ยมันมีตัวที่มันขึ้นมาถึง 7%หรือเปล่า
หา
แล้วขึ้นมาถึง 7%มีประเด็นความเสี่ยงอะไร ถ้าเกิดมันต้องมีอยู่แล้วแหละ แต่มันมีแล้วมันคุ้มเสี่ยง
อืม อืม
ที่จะเข้าไป take position หรือเปล่า
ครับ
แล้วเข้าไป take position ประมาณ 50 basis point
อือฮึ
แปลว่าพอร์ตนะครับจะมีประมาณ 200 ฉบับ
อือฮึ
พอร์ต diversify มากนะครับ ยังไม่มีประวัติ default เลยนะครับ แล้วก็
อือฮึ
มีตราสารหนี้เป็น IG ล้วนนะครับ 80% พอร์ต
อืม
200 ฉบับ แล้วก็เฉลี่ยตรงนี้ไป ลงทุนประมาณ 60%ในยุโรป
อ๋ออยู่ยุโรปเยอะกว่าอเมริกา
ครับ อยู่ยุโรปเยอะกว่า ซึ่งก็เลยตอบโจทย์ที่พี่แบงค์ถามว่าแล้วมันทำให้ข้อดียังไง เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ายิวอเมริกาลงเรื่อยๆ
อืม
นะครับแต่ bond yield ของยุโรปเนี่ยค่อนข้างเหนียว
อือฮึ
บางทีมีประท้วงนะครับบางทีมีสงคราม
อือฮึ อือฮึ ครับ
บางทีมี political บางทีมีเข้าไปจ่อซ้อมรบกันแถวชายแดนยิวก็ขึ้นมันเป็นโอกาสทำให้เราเห็นว่าอเมริกา
อือฮึ
bond yield 4%อังกฤษก็ 4 กว่านะครับฝรั่งเศส อิตาลีอะไรก็ 3 ปลายๆแต่ถ้าเราขยับไปหา
อือฮึ
IG ที่มันได้ประมาณ 5-6%นะครับและเป็นธุรกิจที่มันมีคุณภาพที่ดีเก็บกระแสเงินสดได้การเติบโต อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะมันคือไม่ใช่หุ้นตราสารหนี้ดูความสามารถในการเก็บเงินทำให้เราเห็นโอกาสในการเข้าไปตักตวงยิวได้
อือฮึ
total port ตอนนี้ portfolio yield นะครับ yield to worst แล้วกัน
อือฮึ
เอาตัดที่ว่าเผื่อคอเผื่ออะไรนะครับ yield ของพอร์ต
อ่าฮะ
6.5 ถือว่าน่าสนใจ duration ประมาณ 5 เป๊ะ
อือฮึ
ครับ แล้วก็ค่อนข้างตรงประเด็น performance ย้อนหลังครับ อยากจะชวนแบงค์คุยอย่างนี้เราบอกว่าแบงค์ครับ
ครับ
การพูดอย่างนี้พอร์ต yield 6% แปลว่าถือปีหนึ่งเนี่ยได้
อืม
6%แต่จริงๆมันมี yield ขึ้นทำให้ 6%มันไม่ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือกองนี้ครับ ได้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 11% ต่อปีครับ
อืม อือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกค้าก็หันมาถามว่าเออเรามีกองตราสารหนี้ที่เป็น big cap big name แต่ว่าเจอ duration risk เวลาที่ bond yield ขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ
มันก็โดนหักไปหักมาบอก 6%แล้วหลงโจ้งมาบางทีก็เหลือ 3 บางทีก็เหลือ
อืม
2 นี่ผมไปซื้อ money market หรือว่า fixed income ในไทย
อืม
ได้มากกว่าอีก อันนี้มันเป็นการมองกระจกหลัง
ใช่ อือฮึ
2 ก็คือเป็นการลงทุนตาม benchmark
ครับ
แต่ที่เราไปหาครับ เราก็แค่อยากจะ ชวนคุยมุมที่แตกต่างว่ามันมียิวที่มันค่อนข้างสูง
อืม อือฮึ
และเป็น investment grade เข้าใจง่ายไม่ได้เป็นการมัดรวมของสินทรัพย์ที่มัน
อืม
complex มาก อย่างเช่น ABS MBS อะไรพวกนี้ไม่มี
ครับ
เป็น IG ล้วน แล้วก็ยิวอยู่ที่ประมาณ 6 บางตัวขึ้นไปถึง
อือฮึ
7-8%
ครับ
นะครับ performance ย้อนหลังได้มากกว่า yield ครับ อยู่ที่ประมาณ 11%ก็ถือว่าโดดเด่นนะครับ
อือฮึ
ถ้าเป็นดูตัว Barclay Aggregate ตัวบอลที่เป็น
ครับ
proxy ของบอลทั่วโลกก็อยู่ที่ประมาณ 3-4 เท่านั้น
อือฮึ
ครับ ถือว่ามีผลประโยชน์2 ต่อแล้วกันที่เรามองว่า ยิวที่ได้มาจากอัลฟาที่ผู้จัดการกองทุนเข้าไปเลือกยิวที่มัน มี mispricing ด้วยนะครับ
อือฮึ
ภาพตรงนี้เรามองว่ามันยังจะไปต่อครับคุณแบงค์
ครับผม ครับผมเห็นแล้วว่าผู้จัดการกองทุนมีความ active ในการคัดเลือกก็คือเป็นคล้ายๆกับไปตกปลา
ใช่
ก็คือเป็น bottom up ในแง่ของการเลือกตัวตราสารเข้าพอร์ต
ครับ
และเขา active ในแง่ของการยืดหด duration ตามตัวเทรนด์ของตลาดไหม
เป็นคำถามที่ดีมากคือ
อืม
Fund Manager จงใจที่จะเกาะ duration ที่ 5 ปี
โอ้ฮะ
ครับ โดยที่ตราสารหนี้ที่ไปซื้อครับจะมี duration ประมาณไม่ถึง 5 สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับคือเราบอกอย่างนี้ครับแบงค์คือว่า
ครับ
หุ้นกู้ที่ไปซื้ออาจจะ duration แค่ 3 อยู่แค่
อือฮึ
4 แต่
ครับ
duration port ขึ้นไปที่ 5 เพราะว่าต้องการปิด benchmark risk เรื่องของ duration
อ่าฮะ
เพื่อให้พอร์ตขึ้นลงตามดัชนีตลาด
อือฮึ
แต่อยากจะไปหาประโยชน์ทางอัลฟาจากการเลือกรายตัว
อืม
สิ่งที่คุณโจนาธานทำก็คือไปการ long Treasury Futures
โอเค
แต่เป็นการ long เพื่อให้มัน match เหมือนที่ถ้าเกิดพี่แบงค์มองว่าหุ้นไทยจะขึ้น
อืม
ไม่อยากซื้อหุ้น 50 ตัว พี่แบงค์ก็ไปเปิด long SET 50 แต่ว่าพี่แบงค์ไม่ได้เก็งกำไร
อือฮึ
แค่อยากจะมี exposure ให้มัน match เวลาหุ้นขึ้นขอมีฉัน
อืม อ่า
เวลาหุ้นตกขอเท่าตลาด
อือฮึ
คอนเซปต์ก็จะประมาณนี้ครับ
ครับผมกองแม่ครับ Master Fund ของ Man Gigo ตัวนี้เนี่ยbreak down ออกมาแล้วเขาอยู่ที่ประเทศไหนเป็นหลักอยู่ในอุตสาหกรรมไหนและเห็นบอกว่าอยู่ในยุโรปเยอะกว่าด้วยผมคิดว่าพอพูดถึงเศรษฐกิจยุโรปอ่ะคนไทยเราอาจจะ concern ในแง่ที่ว่าเฮ้ยเขายัง
อืมอืม
support ยูเครนยังรบกับรัสเซียอยู่นะแต่จริงๆอย่างที่เรารู้กันนะพอเราดูเข้าไปลึกๆคือมันไม่ได้ Impact ทั้งหมดจริงๆขนาดนั้นมันแค่ Impact แค่บาง sector
ครับ
กองทุนนี้เขาจัดสัดส่วนลงทุนยังไงบ้างครับ
โอเค อย่างแรกคือพอร์ตเป็น benchmark agnostic การที่มียุโรปเป็นหลักสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ อันนี้คือสิ่งที่อยากแชร์ให้แบงค์ฟังก็คือว่าตอนนี้มียุโรปประมาณ
อืม
60% รวมอังกฤษด้วยนะครับถ้าเจาะเป็นยุโรปไม่รวมอังกฤษเนี่ยประมาณ
อืม ครับ
49% ดังนั้นก็มีอังกฤษอีกประมาณ
อืมฮึ
15%
ครับ
นะครับสหรัฐอเมริกาแต่ก่อนมี underweight มาก
ครับ
มีแค่ 15% ซึ่งถือว่าแนวมากๆนะ
ฮะ เออเออ
ปกติกองบอลใหญ่ๆเนี่ยก็ต้องมีอเมริกา
ถูกต้อง
70% ถ้าเป็นหุ้นโลก หุ้นโลกเหมือนกันเลย ห
อือุ้ฮึ
นโลกก็ต้องเป็นสหรัฐ หุ้นโลกก็คือหุ้นสหรัฐ
ครับ
ตราสารหนี้โลกก็คือตราสารหนี้สหรัฐ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยอเมริกา 70%แต่กองนี้มีแค่ 10 แต่ตอนนี้ครับแบงก์กำลังค่อยๆ ramp ขึ้นมาเป็นประมาณ 15 พอเราเห็นโอกาสเวลาที่มีข่าวไม่ดี
อือฮึ
เรื่องของกลุ่มธนาคาร
ครับ
fund manager เข้าไป shop นี่คือโอกาสนะครับ
อ่า อือฮึ
ในเชิงของ sector ยังเป็นยุโรป
ครับ
60% เป็นอเมริกาอีกประมาณ 15 และ ramp ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
มันจะมีบางกลุ่มที่ fund manager เข้าไป express idea อย่างเช่นลาตินอเมริกาแต่จริงๆมันคือยุโรป
อือฮึ
เพราะว่า ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นไม่ได้บอก weight นะครับ ชื่อแบงก์ว่า BBVA
ครับ
Bilbao Bank ผมจำชื่อย่อไม่ได้แล้วแต่เป็นไม่เหมือนทีมบอลเลย
อ่าเหมือน
Athletic Bilbao
เหมือนทีมสเปน
เหมือนทีมสเปน
อ่าฮะ
เป็นแบงค์ที่ใหญ่ที่สุดของสเปนแบงค์หนึ่ง แต่มันจะเหมือนเราฟิโนเมนาอาจจะมีสาขาที่สิงคโปร์มีสาขาที่เวียดนาม
อ่าอันนี้ก็คือเขาไปมีสาขาที่ลาติน
ใช่แบงก์กรุงเทพมีสาขาที่โฮจิมินห์อะไรเงี้ยปรากฏว่า
อืมอืม
fundamental ของ BBL ก็ตามไปที่โฮจิมินห์ด้วย
อือฮึ
แต่โฮจิมินห์ราคาตลาดตกแรง เหมือนกันครับ
อืม
BBVA ในเม็กซิโกตลาดตกแรง
อือฮึ
เข้าไปช้อนซื้อ
อ่า
ยิวสูงมาก
ครับ
8% แต่เป็นแบงก์สัญชาติสเปนที่ใหญ่ที่สุดอย่างเงี้ยครับมันจะคือ
ครับ อืมอืม
exposure ว่าเป็นเม็กซิโก
อ่าฮะ
แต่จริงๆแล้วคือ Spanish
โอเค
อย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
พอร์ตรวมๆก็จะเป็นยุโรปมีออสเตรเลียนิดหน่อยมีเม็กซิโกนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีอังกฤษกับอเมริกาค่อยๆ
ครับ อือฮึ
ramp ขึ้นมา
ครับผมคราวนี้พูดถึง credit rating บ้างพอพูดถึง High Yield คนก็อาจจะแบบว่าถ้าลงทุนมายาวนานหน่อยกับตราสารหนี้เขาน่าจะแบบเฮ้ย มี High Yield หรือเปล่าแล้วไม่กลัว default หรือเปล่าซึ่งเมื่อกี้พี่การพูดมานิดนึงแล้วว่ากองทุนนี้อาจจะไม่เคย default เลยด้วยซ้ำไป
ไม่มีครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีครับ
credit rating เขาเป็นยังไงเขา diversify ยังไงฮะ
อย่างแรกเลยคือ credit rating กองนี้เป็น investment grade ดังนั้นนโยบายจะต้องมี
ครับ
triple B ขึ้นไป
อืมอืม
มันจะตัดตั้งแต่ 3B เนาะ
ครับ
พอขึ้นไปเนี่ย 80% แต่ถามว่าทั้งพอร์ตไหม
อืม
ไม่ใช่
อือฮึ
มี high yield ครับ
ครับ
ไม่งั้นพอร์ตไม่ได้ performance ขนาดนี้
อือฮึ
performance ของกองแบบนี้มี high yield ผสมมาประมาณ 20% แต่
ครับ
80% เป็นหุ้นกู้ที่ได้รับ rating ดีครับ
อือฮึ
high yield อยู่ปัจจุบันนะครับอยู่ประมาณ 15% ครับ
อือฮึอือฮึ
โดยถ้าเกิดว่า ตามข้อมูลที่เรามีนะครับก็จะขึ้นอยู่ที่ BBB 72%
อ่าฮะ
แต่ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็น investment grade ขึ้นไปแล้วก็จะมีสัดส่วน high yield ประมาณ 15 ครับ
อืมอือฮึ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกองทุนที่ฝั่งไทย
ครับ
LH Gigo ของเราอะครับ
ครับ
ความเสี่ยงระดับ 4 นะคุณแบงค์
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็นกองทุนที่มี high yield สูงกองทุนที่เป็นบอนด์ผสมหุ้นพี่แบงค์ก็รู้เนาะมันจะเป็น multi asset มันจะขึ้นเป็นระดับ 5 กลายเป็นเราเป็น
ใช่
IG ล้วน
อือฮึ
มี high yield นิดหน่อย
อืม
ยังได้ความเสี่ยงระดับ 4 อยู่ครับ
โอเคโอเคครับมาถึงตรงนี้แล้วนักลงทุนเห็นแล้วว่า
ครับ
characteristic ของกองเป็นยังไงบ้างสมมุติถ้าพี่การ์ดจะแนะนำให้นักลงทุนนะบอกไอ้กองเนี้ยถ้าจะใส่เข้าเป็นหนึ่งในพอร์ตของ RMF ของปีนี้นักลงทุนคนไหนที่เหมาะกับการจัดสัดส่วนแบบนี้แล้วก็ถ้าจะใส่เข้าไปควรจะเป็นสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ของ asset allocation ครับ
อย่างแรกเลยเรามองว่าการลงทุนระยะยาวที่สำเร็จได้ต้องเลือกสินทรัพย์ที่ถูกทาง นะครับพี่แบงค์คือเราต้องถือยาว
อืม
จนถึงเกษียณอยู่แล้วแต่ว่าเราต้องถือให้ถูกตัวด้วย
อืม
ถือยาวและถูกตัวทวีคูณมากๆอะไรก็ตามที่มีโอกาสได้ return มากกว่า 5-7% น่าสนใจหมด
อืม ครับ
แต่มันจะมา at what risk จะมาที่ความเสี่ยงเท่าไหร่ standard deviation เท่าไหร่
อืม
นะครับ เรารู้แล้วว่าหุ้นน่ะดี แต่เราต้องใส่เกียร์เบรกเหมือนกันถ้าเกิดว่าปีหน้าเราผ่านมา2ปีที่หุ้นสหรัฐไม่มีการพักฐานแรงๆเลย
ใช่
แข็งแกร่งมากๆซึ่งแม้ตัวผมเองก็ยัง
อือฮึ
bullish หุ้นอยู่แต่มันก็ควรจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นกองหลัง
อือฮึ อืม
เวลาเราล้มเราล้มบนฟูก
อืม
เราไม่อยากให้แนะนำให้ไปชิปไปทั่วไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆแต่เรายังมองว่าสหรัฐเนี่ยยังดี
อือฮึ
แต่ครึ่งหนึ่งเนี่ยครึ่งพอร์ตเลยนะครับควรจะมีตราสารหนี้
อืมอืม
50-50 หรือ 60-40 ก็ได้แต่สิ่งที่ควรจะมีมันควรจะเป็นตราสารหนี้ที่มันให้ยิวสม่ำเสมอ
ครับ ครับ
สิ่งที่เราเห็นคือ Treasury ต่างประเทศให้ยิวสูงกว่าไทยแน่ๆ 4% มากกว่า 1% ในไทย
อือฮึ
และเศรษฐกิจของประเทศพัฒนาแล้วก็ดีกว่าเรา
ครับ
ดังนั้นเราอยากได้มากกว่า 4 ไหม เราขยับความเสี่ยงของเราขึ้นไปได้ไหมถ้าเกิดเรารับความเสี่ยงได้ที่เป็นความเสี่ยงระดับ 4 เนี่ย
อือฮึ
เราแนะนำ investment grade
อืม
ที่เป็นสถาบันการเงินบริษัทต่างๆคุณภาพทั่วโลกนะครับสัดส่วนที่ลงทุนประมาณ 50% มันทำให้เราเหมาะสมสำหรับคนที่อยากจะมองการไกลว่า ปีหนึ่งไม่ต้องเยอะมากแต่ yield port ประมาณ 5-6% เนี่ย
อือฮึ
เราอยากชวนพี่แบงค์คุยว่าถ้าเกิดมองเหมือนกันว่าดอกเบี้ยยังเป็นทน easing
อืมคงไม่ขึ้นหรอกเร็วๆเนี้ยปีสองปีเนี้ยยาก
ต้องยอมรับนะครับแบงค์ว่า ECB โหลดมา 8 ครั้งมันจะลดอะไรกันอีกมากมาย
อ่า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 
เฟดก็บอกว่าจะลดเยอะปีนี้ก็ลดแค่
อือฮึ
2 ครั้ง
อือฮึ
นะครับก็เพิ่งฟังพี่แบงค์พูดไปดังนั้นเนี่ย
อืม
จะลดอีกเยอะไหมก็ไม่เยอะแต่เราได้ยิว ที่แน่ๆคือเรามียิวและกองตราสารหนี้ทั่วไปเราบอกว่ายิวได้
อือฮึ
แต่เรามี duration risk แต่กองนี้มี duration risk แต่มี alpha ฮะเพราะว่าผู้จัดการกองทุนได้รับ
อือฮึ
Morningstar 5 ดาว
ครับ
Citywide 3A
อืม
3A ที่ขึ้นเนี่ยภูมิใจนำเสนอว่าเป็น 3A แบบทุกเดือนเลยนะเหมือนแบบว่าเป็นแฟนหงใช่ไหม
อือฮึ
แฟนคือถ้าเกิดว่าได้อันดับหนึ่งบางทีเรามีหลุดไปแมชนู่นแมชนี่บางทีเราหลุดตาราง
อือฮึ
แต่นี่คือรักษาโมเมนตัมของการเป็น top 5
คล้ายๆกับเป็นสัก consecutive win ชนะต่อเนื่อง
consecutive win ใช
ประมาณนั้น
่ซึ่งเราภูมิใจมาก ๆ ที่ได้ partner กับ Man Financial ทำให้เขาได้รับ เขาได้รับของเขาอยู่แล้ว ไม่ใช่ทำให้เขาได้รับ เขาได้รับ Morningstar และก็ Citywide 3A เนี่ยทำให้เรามองว่ากองนี้เหมาะเป็น core port ในการถือยาวๆสัดส่วนที่แนะนำก็ประมาณ 50% ของพอร์ตได้เลยครับ
สำหรับใครที่สนใจกองทุน LH GIGO RMF กองนี้ หรือเป็น RMF และไทย ESG กองอื่นๆนะตอนนี้ มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับสำหรับบลจ LH Fund ครับ
ครับแบงค์คือนอกจากกองทุน LH จิโกนะครับกิโก้นะครับ <laughs> คือช่วงนี้เป็นช่วงลดหย่อนภาษีโค้งสุดท้ายพอดีนะครับ
ครับ
ทุกๆ 50,000 บาทที่ลงทุนในกองทุนไทย ESG นะครับแล้วก็ RMF รวมถึงกองกิโก้นี้ด้วยนะครับจะได้รับกองทุน LHMM-A 100 บาทครับ
ครับผม แล้วมีช่องทางถ้าสนใจกองทุนนี้รวมถึง RMF แล้วก็ไทย ESG กองอื่นๆของ LH ด้วยเนี่ยมีติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
สามารถติดต่อได้ที่บลจ. Land House นะครับ lhfund.co.th นะครับแล้วก็ติดต่อได้ที่ Finnomena นะครับช่องทางของ Finnomena ก็ซื้อขายได้นะครับ
ครับผม และนี่คืออีกหนึ่งกองทุนสำหรับการ diversify กองทุนลดหย่อนภาษีที่น่าสนใจนะครับ ใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติม อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อแล้วก็เข้ามาดูได้ในเว็บไซต์ Finnomena หรือแอปพลิเคชันของ Finnomena นะครับ